อันนี้เราเตรียมตัวจะไปย้ายรังต่อกันนะครับ
ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกครับ สองครั้งแรกพลาด <laughs> ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สาม ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวติดตามไปดูกันครับ
ไปเลยพี่น้อง
นี่ครับ เราจะพาไปดูรังต่อที่เราจะย้ายกันนี่ครับ นี่ครับ ตัวรังประมาณซ้ำเท่าลูกตะกร้อเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามดูครับ
อุปกรณ์ อุปกรณ์ อย่าไปแย่งไฟ
เอา บอกเลย
กล้องนั่นน่ะ
นี่ครับ อุปกรณ์เรา สำลีครับ น้ำมันเบนซินครับ แล้วก็นี่พรานโจ พรานโจขาเดี้ยง <laughs> แล้วก็พรานก๊อฟ แล้วก็เสี่ยแป๊ะนะครับ เราจะมาย้ายรังต่อกันวันนี้ ถ้าดูผลงานครับ
โอ้ย สิได้ไปเติมมอเตอร์ไซค์ข่อยดิ
เพื่อความปลอดภัยของร่างกายครับ
หูใหญ่ส่ำใด โอ้ย ใส่อีก
อ๋อ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันลูกพี่
ใส่กะว่าปั่นมันเศร้าหยดน้ำพอดี ใส่อีกน้อยลอง เทียบตีไว้
โอ้โห นี่ชุ่มฉ่ำแล้วเนี่ย
โอ้ย มันกระต่ายพอดีเลย
พอดี พอดีได้อยู่ พอดี ได้
ห้างสับกระปุก
เดี๋ยวนะ บอกลงเนี่ย
เราจะเริ่มอุดแล้วครับ แล้วก็อุดไว้ แล้วก็ถ้าฟังเสียงนะครับ มันจะเงียบหรือยัง แล้วถ้านี่เราก็ปีนแต่งกิ่งข้างๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมหากรรไกรก่อน กรรไกรลืมเอามา
ว่ากรรไกรอยู่
ฟังเสียงนะครับผม ฟังเสียง
มีเสียงอยู่นะครับ ให้มันหายไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเอาไกรก่อนเด้อ
บ่ มีดปาดเอา
บ่ปาดไม่ได้ มันจะหลังแตกเลย
บ่แม่น ผุ่นทั้งใต้มันปาดง่ายเนาะ
ครับ เสียงเริ่มเงียบแล้ว ใกล้แล้ว
หายแล้ว หายแล้ว
ลืมกรรไกรแล้ว กลับไปเอากรรไกรตัดกิ่งก่อนครับ
เขย่านิด
ๆ มันสิพัง มันเบิดแล้วล่ะ
ก็หนีไขหนีมันสิพี่
เงียบแล้ว
มันอยู่ใต้ละ มันควันแล้ว มันนั่นแล้ว
แม่มันเงียบแล้ว เขาเปลี่ยนสำลีใหม่ครับ แล้วมันจะตายหมดกับแม่มัน เลยย้ายฮังไปปลูกใหม่ครับ
แสดงว่ามันเป็นพวกดังแข็งนี่ยัง
เลี้ยงใหม่
อย่าฟ้าวเป่า อย่าไปยัด เป่าลมเขาซะก่อน
บ่เป่า
ก็ยังว่าเขาว่ามันสิตาย มัน
ฮังมันเปีย ฮังมันเปีย ฮังมันพอไหม
มันอ่อน
โอ้ยเหี้ย เกือบกัดมือ
เอายู่ขึ้นไปไว้แม่ มันสิฟื้นมือ เดือนนี้ฟื้นอยู่นี่มือ <laughs> เอาเข้าไปข้างใน เอาเข้าไปข้างใน ค่อยๆแง้มออกดู
คือบ่จับดากมันน่ะ
อย่าสูบเข้าไปใน
กระดาษมันเปียแล้ว
บ่ อันสำลีอย่าสูบเข้าไปใน
โอ้ย บ่กล้าเปิด
เฮ้ย อย่า
เอานี่ไว้มัดเนาะ
มัดตีสูงๆยังไง ทั้งข้าง เออ
ทำการตัดรังใหญ่
โอ้โห โคตรแหลมเลยพี่
มันมีดนะยังว่ามันสิทันเนี่ยนี่ไปสั่น ตัวนั้นมันต้องได้ใส่เลียดิ มันสิใส่เนียนมันสิแตก นี่รุนแรง
มันคือเงียบไปครับ
มันเงียบเลยมันวือวือแต่ผู้เสียดเลยแต่ผู้เลย
อย่าว่าไว้ตัว ใส่บักหลายมันก็สิเพราะมันสลบแล้วบ่
จับไป จับไปก็จับไปไว้
บ่แม่นน้ำลายเหี่ยแล้วบ่
จัดเลยพี่ นับหนึ่ง นับสอง
เงียบแล้วบ่
เงียบแล้ว หนีบไปหลายเดียว หนีบทีละหน่อยเอา เป่าลมบ่ล่างบ่เอาไล่ลมเนี่ยบ่
เป่าเป่า
ไล่ลมก่อนมัน
ยกก่อน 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 เออ
ยัง
เป่าลม
เลย
เป่าลม
อ่ะ เอาซับเป่าให้
โอ้ แม่มัน แม่มัน แม่มันทีเนี้ย เอาเข้า เอาเข้าไป
เป่าลมเข้าไปครับ เพื่อมันจะบ่ตายครับ ให้มีอากาศหายใจไว้ แล้วอุดขึ้นไว้ก็
เป่าหลายๆ ลอง เป่าหลาย
ๆ มันจะไม่ใช่มันตายหมดแล้วบ่
บ่ตาย บ่ตาย สลบไปซื่อ ทิ่มเข้าไป เป่าลม ปุ่นจนซุ่มหนึ่งกรอบทิ่มเลย
คือบ่จับตั้งดากมันไหม
เอาไปผูกซะก่อน
รังทำไมนิ่มจัง
ฮางมันอ่อนๆ นี่ดิ มันถืกฝนมันสินั่น ไป
เสร็จไปหนึ่งครับผม อันเก่าละ เหลืออีกรังหนึ่ง
ผลงาน
ไม่ถอน
เหลืออีกรังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปเอาต่อไปครับผม มาติดตามครับ
โอ้ย น้ำเนอะ น้ำ
นี่ฮังมาแล้วครับ ทำการย้าย กำลังจะเอามาผูกไว้ครับผม ทำการย้ายนะครับผม มาผูกไว้ เพิ่นว่าให้หันทางออกให้ไปอยู่ทางโล่งๆ นะครับผม เริ่มแล้วครับ เริ่มฟื้น เริ่มบินแล้วครับผม เริ่มมีเสียงแล้ว
เริ่มมีอันตรายนิดหน่อย
ทำการย้ายครั้งแรกครับ บ่รู้ว่าสำเร็จบ่ ต้องรอติดตามครับผม
ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ ต่อไปก็จะปล่อยสำลีออกมา มันเป็นสำลีธรรมดานะครับ
มันจะได้แล่นบ่ล่ะ
ไม่น่าจะวิ่งนะ ลองส่องดู ลองส่องดูในรังเนาะ มันฟื้นไป
เริ่มแล้ว ขยับตัวแล้ว ไป
เดี๋ยวจะเริ่มถอยนะครับ ผมก็เสียวเพื่อน
บ่เคยครับผม อันตราย ครับผม เอาอีกฮังหนึ่งครับผม นี่ครับผม รังที่สอง มาถึงแล้ว อยู่ใกล้กันครับ ห่างกัน 100 เมตรได้บ่
บ่
มาถึง 50 เมตร เนี่ยกำลังทำการเอาสำลีชุบน้ำมันเบนซิน
น้ำมันเบนซินครับ สูตรผู้ต้อมทางภาคเหนือ เริ่มเลยนะครับ ผู้หูใหญ่เถอะ
นี่ก็ก้อนใหญ่ๆ จ้ะ หักง่าออกเนี่ย ก่อนเนี่ย
ไว้ 5 ถึง 10 นาที
นี่
ฮือเลย
ถ้าฮังแตกบ่อยากคิดเลย
แต่ว่าเราจงง่านี่ไว้ยาวเลยนะนี่ ไว้ทำมัดนี่ มันอาศัยง่านี่ เห็นดิ ไว้ทำมัด
ตัดไปซะก่อน เออ
เออ
ตัดเผื่อไว้ก่อน ค่อย คันเคียงค่อยไปตัดถิ่มทีหลัง
ห่านมันอยู่ตรงใหญ่บ่หลายนี่ พุ่นมันอาศัยง่าน้อยง่า
ฟังเสียงครับ ฟังเสียง ถ้าเราเสียงเงียบ
ฟังเสียงครับผม กำลังบินครับผม กำลังแตกตื่น รอประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีครับ มันเงียบค่อยตัดครับผม ตอนนี้กำลังตัดแต่งกิ่งที่มันเกะกะออกก่อน
ตัดด้านเทิงก่อน มีดอะ ไปเรื่อย
เริ่มตกแล้วครับ แม่เริ่มตกไปแล้ว เริ่มสลบแล้วครับผม
จัดไปเลยพี่
ไปเลียทั้งพุ่น ไปเลียทั้งพุ่น
มานี่ มานี่ ทางกูนี่ ทางกูนี่
ทางกูมันยัง
ทางกูนี่กลับเลย
มันยังอยู่นั่น
มึงมาเรื่อย มาเรื่อย ทางกูนี่
โอ้ย ใหญ่ค่อยเลีย
เวลากินเหล้าข่อยยืนมือเลื่อย คันเพิ่นเว้า <laughs> คันมาฮอดหม่องแล้วเปลี่ยนแผนเนาะ ข่อยเป็นผู้ยืนเบิ่งแล้ว
เอาข้างบนก่อนหรือข้างล่างก่อนเนี่ย
บนก่อนนะเนาะ มึงกี้ข้าเนาะ ข้างบนก่อนแล้วค่อยล่าง
ข้างบนแล้วล่าง
เอาถ่ายไปดิ กิ่งนี้กิ่งใหญ่ไม่ได้ใช้เลื่อยนะครับ
ครับผม ตัวใหญ่ต้องเปลี่ยนเป็นเลื่อยครับ กิ่งไก่ตัวจริงเอาเลย
ตัดแล้ว
เอา
เฮ้ย ดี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  ยัง
กดไว้ กดไว้ ข้างใต้มัน
โอ้ย แม่ยังบินว่อนเลย
ยังดอกข้างบ่แตกนะ
ว่าสิเอา
ดูไปก่อน ดูไปก่อน ดูไปเปลี่ยนสำลีก่อน ดูไปก่อน เดี๋ยวมึงตัดนะ
ทำการเปลี่ยนสำลีเป็นสำลีธรรมดาครับผม เดี๋ยวแม่มันจะตายก่อน
เป่าเนี่ย เป่าเนี่ยเนาะ เป่าไล่ลมเนี่ย
เป่าลมเข้าไปครับ เพื่อให้มีอากาศหายใจของแม่มันครับผม แต่ว่าเป่ามันจะตายก่อน
เฮ้ย ยังไม่สลบดีเลย
เออ นั่นล่ะ
แบบนี้แหลมเลยพี่
มันค่อยตื่นเต้นครับ
พรานกอบยังว่าบ่ใส่น้ำมันเกลือ
พรานกอบได้ที่วะ
ได้ที่
พรานกอบใจเลยวะ
ใจ ใจ มันก็บ่เห็นที่ก็บ่เข้ามาใกล้ดอก
กลับมาอยู่
ครับผม เสร็จแล้วครับผม
รังที่สองสำเร็จครับ สุดยอด ครับ ผลงานเราวันนี้
ครับผม ฮังต่อ ฮังที่สองครับผม
เดี๋ยว
โอเคครับผม ย้ายไปเข้าที่ครับผม
ไป
ครับผม
เป็นไงครับ ทีมงานเรา ขาเดี้ยงขาเป๋ก็มานำครับ
กำลังจะออกครับผม
น้องไม่ทิ้งพี่ พี่ไม่ทิ้งน้องครับ แต่ว่าหาทางออกก็ไม่เจอครับ
หลงป่าแล้วครับผม
มันก็บ่โดนนี่แหละ อัดบึดเดียวบ่พ้นนาทีเนาะ
มันน้อยโต
30 วิ
โตมันมีพ่อเศร้าโตไป เราไม่ได้แกะดูเนาะ
แล้วมันสิขยายฮังด้วยแม่จากตัวนี้กันบ่
นั่นแหละ
โอ้ มันก็จะไม่ใหญ่กว่านี้อยู่อ่ะ
เอาข้องเกียร์แล้วครับ
ขาข้องเกียร์
พี่เราวะ
เริ่มปีแล้วครับ
แถวบ้านผมเรียกเครือเถา ที่สองจะย้ายไปตรงนู้นครับ รังแรก นู่นตัวตายเต็มเลย
เอาพิงกกขามไปโลดข้างขัวนั่นน่ะ
แม่นเริ่มออกมาแล้ว
ส่องไฟไม่ได้นะครับ งั้นเดี๋ยวรังนี้จะมัดตรงนี้แล้วกันนะครับ จะมัดตรงกกนี้แล้วกัน เพราะว่าตรงนั้นเข้าไปไม่ได้ครับ ตัวแตกแล้ว ตัดลวดมาไม่พอมั้งเนี่ย จับให้ เอาขึ้นอีกเลย
ต้องค่อยมัดใหม่อีกรอบหนึ่ง มัดอีกรอบหนึ่ง ไปเอาลวดมาแล้วเจ้า ข้อยสิจับไว้ก่อนนะ ลวดบ่พอ ตัดมัดใหม่ครับ บ่แน่น ถืกฝนถืกลมแล้วยก ฟังเสียงครับ แม่กำลังเริ่มฟื้นแล้ว
กำลังรีบ
กำลังดิ้นแล้วครับผม อันตรายแล้ว เริ่มมีความอันตรายแล้วครับผม ย้ายมาครับผม ฮังมันนะ
เอาไปหน้าครับ
แต่บ่รู้นะครับว่าจะอยู่บ่อยู่ คอยติดตามครับผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาถ่ายดูอีก
ครับผม มื้อเดี๋ยวเขามาเบิ่งตอนเช้าอีกรอบนึง ว่าจะโอเคหรือบ่โอเคครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครั้งแรก
ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ด้วยครับผม มื้อนี้เขามาเบิ่งใหม่อีกรอบนึงครับผม ย้ายมาสองฮังมื้อนี้ บ่แน่นปะ บ่แน่นเด้ เอาเลย นี่บ่ ผูกโยงไปเลย เดี๋ยวโยงให้มันแน่น ลวดลวด โยงให้มันแน่นลวดเลย
อ๋อ มัดนี่บ่
เออ พอแล้ว มัดตั้งแต่วะ
ขันมันมัดนี่
เอาขันได้กัน มันตกมาเด้อ มันแน่นครับ ต้องมัดให้มันแน่นครับผม เดี๋ยวถืกฝนถืกลมมันจะมีปัญหาครับ ครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับผม